สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel แนนสีน้ำค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามแล้วนะคะ เรายังคงอยู่ในโปรเจกต์นักวาดสอนน้องค่ะ อี พี นี้นะคะเป็นการสอนวาดอรชุน เป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งนะคะ ในวรรณคดี หรือว่านิทาน หรือว่าละคร ในเรื่องมณีเมขลาค่ะ วันนี้นะคะจะมีความแบบเป็นสไตล์การ์ตูนที่ดูแบบเป็นผู้ชายที่ดูจริงจังขึ้น แต่ยังคงให้ความน่ารักอยู่นะคะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะคะเพื่อนๆ ใน อี พี นี้เพื่อนๆสามารถส่งการบ้านได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวแนนจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ ที่จริงเราทั้งสาม อี พี เนาะไม่ว่าจะเป็นวาดมณีเมขลาวาดรามาสูรแล้วก็ อี พี นี้วาดอรชุนใช่ไหมคะ เพื่อนๆสามารถส่งการบ้านได้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ ส่งได้ทั้งในเพจของคุณแนนเองนะคะ เพจแนนสีน้ำแล้วก็เพจนักวาดสอนน้องเลยค่ะ อยากรู้ว่าทำยังไงนะคะ เราต้องไปเริ่มกันเลยค่ะทุกคน เย้ไปค่ะ อันดับแรกค่ะ แนนจะเริ่มจากการร่างภาพก่อนนะคะ แนนจะร่างวงกลมนะคะ เป็นหัวโตๆแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ แนนจะค่อยขึ้นโครงร่างของลำตัวนะคะ ใช้วงรีค่ะ แทนสัดส่วนของแขนและขานะคะ ใช้สามเหลี่ยมแทนสัดส่วนของหัวไหล่และลำตัวค่ะ จากนั้นมาใส่ใบหน้ากันค่ะทุกคน ต้องมีความเป็นแบบใบหน้าที่แบบดูจริงจังนะคะ เพราะว่าจะมีท่าทางในการแบบกำลังยิงธนูอยู่นะคะ นี่พอเราได้โครงร่างของหัวที่ชัดเจนนะคะ เราก็จะค่อยๆใส่รายละเอียดของเครื่องประดับค่ะ นี่ก็จะเป็นเครื่องหัวนะคะ ให้ดูเป็นผู้ชายผู้ชายหน่อยนะคะนี่ แล้วหลังจากนั้นค่ะเราก็จะ ให้ผมนะคะ มีลักษณะเหมือนเกล้าผมอยู่เป็นสไตล์ผู้ชายโบราณนะคะ แบบนี้เลย นี่ค่ะ แล้วก็ลำตัวนะคะ อันดับแรกเนี่ยจะต้องร่างมือนะคะ ที่อยู่แบบที่กำลังกางธนูก่อนนะคะ เพราะว่าอยู่ข้างหน้านั่นเองนะคะ แล้วเวลาที่เราวาดส่วนอื่นมันจะง่ายค่ะเพื่อนๆ นี่แล้วก็มีการแบบยิงธนูอยู่นะคะ เราจะต้องร่างธนูด้วยค่ะ แบบนี้เลย แล้วก็มีกระเป๋าสำหรับใส่อาวุธด้วยนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ รู้สึกมีความโล่งๆนิดนึงนะก็เลยใส่เป็นแบบเป็นอิฐลงไปนะคะ เหมือนยืนอยู่บนอิฐนั่นเองค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะเริ่มลงสีแรกกันแล้วนะคะ แนนจะเริ่มจากการระบายสีใบหน้าค่ะ เราจะใช้สีเนื้อระบายให้ทั่วใบหน้าแบบนี้เลยนะคะ เว้นดวงตาเอาไว้นะคะ มีการกระพริบตาด้วยหนึ่งข้างค่ะ แล้วก็แอบแต้มแดงนะคะ สีแดงเล็กน้อยมาระบายที่แก้มให้ดูเป็นแบบเป็นแก้มที่อมชมพูน่ารักน่ารักนะคะ ใช้สีเนื้อตัวเดิมค่ะ ระบายไปที่ลำตัวด้วยค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เรามาลงสีผมกันนะคะ ตอนนี้แนนจะใช้เป็นสีน้ำตาลเข้มค่ะ หรือใครที่ชอบความเข้มกว่านี้นะคะ ก็สามารถใช้เป็นสีดำก็ได้ค่ะ ระบายให้ทั่วผมแบบนี้เลยนะคะ ค่อนข้างง่ายค่ะ ใช้เทคนิคเปียกบนแห้งนะคะ จะระบายแบบนี้ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ ด้านล่างด้วยนะคะ ตรงนี้เลย กลับมาที่สีเนื้ออีกครั้งหนึ่งค่ะ แนนจะผสมสีให้เขาเข้มขึ้นค่ะ เราจะระบายเป็นเงาให้กับใบหน้าของตัวการ์ตูนของเรานะคะ ระบายให้รอบเลยค่ะ ทั้งตรงหน้าผากนะคะ ใต้คาง แล้วก็ใต้แขนแบบนี้ด้วยค่ะ ลำตัวด้วยนะคะ จะทำให้ดูมีแสงเงาชัดเจนค่ะ แล้วก็ตัวการ์ตูนดูมีน้ำหนักมากยิ่งขึ้นนะคะ จากนั้นค่ะใช้สีเหลืองนะคะ เหลืองอมส้ม เราจะระบายไปที่เครื่องประดับแบบนี้ค่ะเครื่องหัวนะคะ ระบายให้ทั่วแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่อนข้างง่ายค่ะ ตรงนี้ไม่ได้ยากเลย ทุกๆท่านทำได้แน่นอน ระบายไปที่กำไลด้วยนะคะ เครื่องประดับที่เราต้องการให้เป็นสีทองนะคะ ใช้สีเหลืองส้มได้เลย ต่อไปค่ะ มาที่สีน้ำเงินเข้มใช้สองตัวเลยค่ะ ระบายไปที่กระเป๋าหรือว่าย่าม ที่เราใส่คันธนูนะคะ หรือว่าใส่อาวุธของเราค่ะ แบบนี้เลย ให้ดูเป็นสไตล์ผู้ชายผู้ชายนะคะ เราก็จะใช้สีเข้มๆหน่อยนะคะ แบบเท่ๆเนาะ ระบายไปทั่วแบบนี้เลยค่ะ กลับมาที่สีเหลืองส้มอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราจะมาตกแต่งชุดกันค่ะ ให้ดูเป็นแบบเหมือนเป็นชุดนักรบนะคะ นี่สไตล์แบบเท่ๆน่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็เนี่ยจะใช้เป็นสีฟ้าค่ะ ระบายไปที่จงกระเบนนะคะ เพื่อให้เป็นสีที่เข้ากันกับย่ามนั่นเองนะคะ นี่น่ารักมากๆเลย ขั้นตอนต่อไปค่ะ แนนจะใช้สีแดงนะคะ เราจะระบายด้วยสีแดงสดๆเลยค่ะทุกคน เราจะระบายไปที่คันศรนะคะ เราจะต้องใช้พู่กันนะคะ เบอร์เล็กๆหน่อยค่ะ ให้มีความแหลมๆ เราจะระบายได้ง่ายนะคะ นี่ แล้วก็ระบายไปที่ธนูด้วยนะคะ แบบนี้เลย ขั้นตอนต่อไปค่ะ แนนจะใช้สีน้ำตาลอ่อนๆนะคะ ระบายไปที่อิฐแบบนี้เลยค่ะ ที่อรชุนของเรายืนอยู่นะคะ นี่ยืนอยู่บนอิฐผลงานก็จะดูสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะคะ แบบนี้เลยระบายให้ทั่วเลยค่ะ เว้นขาวเล็กน้อยค่ะ เราเดินทางมาสู่ขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะทุกคน แนนจะใช้เป็นสีน้ำตาลเข้มๆนะคะ หรือว่าสีเดียวกับที่ระบายผมนั่นเองค่ะ แนนจะนำมาระบายดวงตานะคะ ที่เป็นส่วนของตาดำนะคะ เว้นขาวค่ะ เป็นวงกลมสองวงนะคะ ตัดเส้นที่ใบหน้านะคะ คิ้ว ดวงตา จมูก และปากค่ะ นำสีเดียวกันนี้นะคะ มาตัดเส้นบริเวณ เครื่องหัว เครื่องประดับนะคะ จะเป็นการคุมโทนค่ะ ทำให้ผลงานดูมีแบบว่ามีการตั้งใจคุมโทน ด้วยสีของการตัดเส้นเพียงสีเดียวนะคะ เป็นสีน้ำตาลเข้ม ในขั้นตอนนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถใช้ปากกาตัดเส้นก็ได้นะคะ หรือว่าใครอยากลองใช้พู่กันในการตัดเส้นเหมือนกับแนน ก็สามารถที่จะฝึกได้ค่ะ แบบนี้เลย เป็นช่วงเวลาแห่งการดื่มด่ำนะคะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ในการตัดเส้น จะทำให้ผลงานที่เราลงสีไปนะคะ มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ มีการตัดเส้นนะคะ ให้ทุกอย่างดูแบบสมบูรณ์นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้ที่นำมาฝากกันเนาะหวังว่าเพื่อนๆจะชื่นชอบกันนะคะ ถ้าใครฝึกตามแล้วก็สามารถที่จะส่งมาให้ดูกันได้นะคะคุณแนนอยากเห็นผลงานของทุกท่านเลย ถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้หรืออยากให้สอนวาดอะไรอีกนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะพูดคุยกันได้ค่ะ ทางแฟนเพจแนนสีน้ำนะคะ พิมพ์ภาษาไทยได้เลยเนาะสำหรับ อี พี นี้ขอบคุณทุกคนมากเลย หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับนี้ไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ อี พี นี้ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ เย้